ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบ หมดคราบมัน ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
ข่าวลูกทุ่งในช่วงนี้นะครับเรามาพูดคุยกับนักร้องคนหนึ่งที่กระแสความร้อนแรงของเพลงของเขานะครับติดอันดับนะครับในสถานีวิทยุในกรุงเทพยาวนานถึง ยี่สิบสาม สัปดาห์นะครับแล้วก็ครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องกันมาหลายสัปดาห์เลยทีเดียวครับก็เป็นนักร้องจากค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ร้อนแรงขนาดนี้ข่าวลูกทุ่งต้องเชิญตัวมาคุยกันสดๆที่นี่ครับคุณเพชรสหรัฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับท็อปครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ดีครับ
ต้องห้ามแตะตัวนะคนนี้ร้อนจริงร้อนจริง
ทำไมคะ อ๋อเดี๋ยวมือพองนะ
ร้อนแรงจริงๆนะฮะเป็น
นะ
ครับ
ยังไงบ้างกับกระแสการตอบรับแบบว่ามัน็ถาโถมมาเร็วไหม
ก ผมว่ามันมันก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะเพราะเป็นอัลบั้มแรก
ฮะ
ที่ทำกับท็อปไลน์นะครับก็ถือว่าถือว่าถือว่าเร็ว
ครับ อืม
เร็วครับเร็วจากกระแส
ครับทำไมจึงแบบว่ากระแสตอบรับเร็วขนาดนี้คุณเพชรคิดว่าองค์ประกอบอะไรคือส่วนที่สำคัญที่สุด
เออผมว่ากลุ่มที่ติดตามเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เออเขาชอบตรงที่เราเขียนเพลงเองด้วยแล้วก็เขียนเองร้องเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่งแต่งเองเลย
ใช่ครับ
อืม
อ้ายตายซีไฮนัมบอเนี่ยแปลเป็นภาษากลางหลายคนถามว่าแปลว่าอะไร
ใช่ครับใช่ครับ เออ สมมุติว่า เอาสมมุติแล้วกันนะครับ
อ่ะฮะ
ฮะ
สมมติว่าเอ่อ
พี่ท็อป
พี่พี่ท็อป
อ่า
เป็นแฟนผมแล้วกันนะฮะสมมติสมมตินะครับ
อ่าโอเคโอเคเอาสมมติฟ้าผ่าเลยนะ
ฟ้าผ่านะคะคุณ
<laughs> สมมติสมมติ
ฮะ เออ
สมมติแล้วถ้าเกิดว่าโอเค
ฮะ
อ่ะ
ผมทำดีทำดีทำดีแค่ไหนก็ไม่เห็นความความดีของผมอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิด
อ๋อ
อ๋อ
สมมติว่าวันหนึ่งนะถ้าผมตายไปเนี่ย
อืม
เออ
จะเสียใจไหมพี่ท็อปจะเสียใจไหมจะ
อ๋
อ๋
จะจะร้องไห้ไหมอะไรเงี้ย
อ
อ
ถามไปเลยว่าจะเสียใจหรือ
ถามเลยตรงๆ
เออ
เปล่า
ใช่
เออฉันตายเออฉันตายเธอ
ดีขนาดนี้
ครับใช่
จะเห็นคุณค่าไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเสียใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
นะฮะพล็อตในการเขียนเพลงของคุณเพชรนี่อ่าแบบว่าเอามาจากไหนฮะเวลามันแบบว่ามันถ่ายทอดได้
อือฮึ
โดนอ่ะ
โดนใจอะไรอย่างเงี้ย
เออผมคิดว่าผมผมพยายามสรรหาคำพูดที่ที่มันบ้านๆที่สุดแล้ว
อืม
นะครับคือที่เราใช้กันโดยโดยทั่วๆไปแล้วก็เป็นคำที่
ฮะ
ที่กระแทกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเราถามโดยทั่วไปแล้วถามว่าทำไมถึงไม่รักพี่
เออ
ทำไมถึงเอ่อทำไมถึงไม่รักคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันแบบธรรมดาเกินไป
อ่า
ธรรมดาไป
ถ้า
อ๋อ
นะ
เกิดเอาแบบเอาแบบครั้งเดียวจบเลยก็คือถ้าเกิดว่าถ้าคนคนหนึ่งที่ที่รักเธอมากเนี่ยตายเนี่ย
อืม
เธอจะเสียใจไหมจะเสียน้ำตาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเราเคยได้ยินนะ
ครับ
คำนี้นะ
เออ
นะในละครนะฉันตายเธอจะเสียใจไหมอย่างเงี้ย
ใช่เออ ไหมอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
เออ
ฮะถ้าเกิดว่าคำตอบเนี่ยมันจะออกมาที่อย่างแบบเขาเรียกว่าการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ครับ
ว่าท้ายที่สุดเขาจะตอบว่ายังไงแล้วมันจะเป็นคำตอบย้อนกลับมาว่าเขารักหรือไม่รักเรา
อืม ใช่ครับ
นี่แหละเห็นไหมมันเป็นเงื่อนงำปมผูกเหลี่ยมของเรื่องของการ
อืมนะ
แล้วก็มันก็เลยเป็นกลายเป็นคำพูดแบบ
แต่ง
เอ่อปากต่อปากกันไปอะไรอย่างเงี้ยคือคือใช้กันในกลุ่มของของของโซเชียลด้วย
อืม
อืมนะคะ
ครับผม
ของของกลุ่มวัยรุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าแต่งเองด้วยแ
ฮะ
ครับ
สดงว่าเป็นนักแต่งเพลง
อ๋อจริงๆผมผมไม่ไม่ไม่ใช่นักแต่งเพลงโดยอาชีพนะครับก็คือเขียนเพลงให้ตัวเองแล้วพอดีว่าได้มาร่วมงานกับท็อปไลน์
ฮะ
พอ
ค่ะ
ในห้างทวีชัยเห็นเห็นฝีมือในการเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยให้ดูแลในเรื่องของเพลงของพี่ไหมไทยอัลบั้มใหม่เร็วๆนี้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่นกน้อย
อืม
อืม
แล้วก็คุณบัวผันด้วย
ครับ
อืมนะคะ
ครับ
อืม
ถ้างั้นมาสืบประวัติกันหน่อยดีไหมคุณท็อป
ด
อียากรู้นะคะว่าดังขนาดนี้เป็นคนที่ไหนแล้วไปมายังไงทำไมมันเข้าวงการได้
ฮะ
นะคะ
ครับคือโดยกำเนิดผมเป็นคนอุดรครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นคนอุดรครับผมเป็นคนอุดรธานีแล้วก็
อืม
จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นนักร้องโดยโดยกำเนิดนะฮะก็คือทำธุรกิจมาก่อน
อืม
เกี่ยวกับ
อ๋อ
เกี่ยวกับเครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลครับ ก็คือทำส่งออก
อ๋อ
export
ครับ
ฮะแล้วมันไม่ไม่เกี่ยวโยงกันเลยนะพี่เออทำ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโยงกับเส้นทางบันเทิง
อ๋อฮะ
ธุรกิจแบบว่าส่งออกอะไรอย่างเงี้ย
เลย
จริงๆทำธุรกิจมาสิบเอ็ดปีแล้วครับทำทำโรงงานทำโรงงานมาสิบเอ็ดปีแล้วแล้วก็
อืม ฮะ
ค่ะ
เอ่อพอดีช่วงว่างๆก็เลยเขียนเพลงเพลงแรกที่เขียนมาคือฆ่าให้ตายไอ้กะฮัก
อ๋
อ่า
นะฮะคือเพลงเนี้ยคือเขียนมาแล้วก็เล่นกีตาร์แล้วก็ลงใน
อ
YouTube
ครับ
อืม
แล้วจากยอดวิวมันไปถึงสิบล้านแล้วก็เออมันก็ทำให้คนรู้จัก
เออ
โอ
เรา
้
ทำให้คนรู้จักเราใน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 การเขียนเพลงเล่นๆทำ
อ่า
ค่ะ
เพลงตัวเองเล่นๆแล้วก็เลยได้มาร่วมงานกับทางทางท็อปไลน์
แสดงว่าเวลาว่างๆพี่พี่ก็ชอบเขียนเพลงงี้
อืม
เอ่อ
หรือเปล่า
จริงๆแล้วก็เขียนเพลงจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยได้เขียนนะเพียงแต่ว่าโอเคแล้วแต่อารมณ์ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกอยากอยากอยากสร้าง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 เรื่องของเพลง
เอามา
ขึ้นมาเราถึงจะหยิบหยิบกีตาร์ขึ้นมามาเขียนเพลงแต่ว่าโดยปกติก็จะจะเล่นกีตาร์ร้องเพลงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่ค่อย
อืมไม่ได้ไปเรียนอะไรเป็นหลักเป็นการมาทั้งดนตรีแล้วก็อะไรไง
ไม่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 เพราะหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมอาจจะเป็นนักร้องที่แปลกนะเพราะหนึ่งผมผมไม่เคย ไม่เคยประกวดร้องเพลง
ฮะ
อืม
ไม่เคยเป็นนักร้องในในในผับ
อืม
อืม
ไม่เคยไม่เคยแต่งเพลงไม่เคยไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นเลยเกี่ยวกับ
ไม่เคยไปเรียนร้องเพลงด้วย อ่า
ฮะ
วงการบันเทิงไม่ไม่
อืมนะครับแต่ว่าการทำงานในครั้งนี้ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าเพลงของตัวเองเนี่ยติดอันดับ
ไม่เคยเลย อืม ครับ
ที่ลูกทุ่งมหานครอยู่หลายสัปดาห์มาก
ตอนนี้สัปดาห์ที่ น่าจะยี่สิบยี่สิบแปดแล้วครับ
ๆยี่สิบแปดแล้ว
เป็นยี่สิบแปดสัปดาห์
โอ้
อืม
ณตอนนี้
ไม่ธรรมดา
ยาวนานมากอ่ะ
ครับ
จริงๆ
ครับ
นะครับกระแสตรงนี้ทราบยังไงมาฮะเพราะว่ากระแสตัวเองมันแรงขนาดนี้
อืมจริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่มันเป็นเพลงที่มันไม่มันไม่ได้อีสานมากเกินไปเพราะว่ามันมีภาษาภาษาภาษากลาง
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
ฮะ
อ่าฮะ
คือแล้วก็ด้วยเมโลดี้เมโลดี้ของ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 เพลงมันก็อาจจะไม่ลูกทุ่งมากเกินไปอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าเราเราเราใช้ดนตรีสากล
อืม ฮะ
อืม
แล้วเอาคำที่เป็นลูกทุ่งมามา ใส่กับดนตรีสากล
อืม
ซึ่ง เริ่มต้น นะฮะหนึ่งผับแทบจะจะทุกผับเลยตอนนี้คือเอาเพลงนี้ไปเล่นนะ
เออ
ค่ะ
ครับสองหมอลำซิ่งสามหมอลำคณะใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับเอาเพลงนี้ไปเล่นแล้วล่าสุดก็เห็นในคลิปก็จะมีวงลิเกอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็เอาเพลง
อืม
เออ
ก็เอาไปเล่นเหมือนกัน
นี้ไป ไปเล่นเหมือนกันผมก็เลยมีความรู้สึกแบบ
เห็นไหมกระแสมันระบาดกันไปทุกทิศทุกทางจริงๆเลย
เออ
ครับ
ทีเดียวนะครับครั้งหนึ่งบอกว่าเคยสนิทสนมกับครูสลาด้วยครูสลาเป็นแรงบันดาลใจอะไรให้กับคุณเพชรครับ
ครับ ก็ จริงๆแล้วเราเราก็ชื่นชมในในในฝีมือของของการเขียนเพลงของครูสลาอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
มีโอกาสได้ได้ได้พูดคุยกัน
อืม
ก็แลกเปลี่ยนซึ่งซึ่งครูก็ อาจจะอาจจะเป็นเป็นความโชคดีของเราตรงที่ว่าเพลงบางเพลงที่เราเขียนออกไปครูก็ก็ชื่นชอบในผลงานที่เราเขียนด้วยอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่า ไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
ได้ครับ
เคยเอ่อเจอกันแล้วมีการแบบว่าเหมือนแบบให้ครูได้เกลาได้ติได้ชมอะไรผลงานการเขียนของเราบ้างไหมครับ
เออ
เออยังเลยครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อด้วยด้วยอาจจะด้วยด้วยคนละสายงานคนละบริษัทด้วย
ฮะ
ค่ะ
ก็เลยอาจจะพูดคุยแค่แค่เรื่องประสบการณ์ในการในการเขียนแล้วก็
อ๋อ
อืม
สิ่งที่ที่ที่ครูชอบ ครูชอบเพลงนี้นะครูก็จะบอกว่าเพลงนี้เขียนดีมากชอบมาก
อืม
อืม เพลง
นะฮะ
ประมาณนั้น
ไหนที่ครูครูชอบพอจะเอ่ยเอ่ยได้ไหมคะ
เอ่ออย่างเช่นล่าสุดไอ้ตายใช่น้ำบ่อนี่ก็โอเค
อืม
ก็ชอบแล้วก็เป็นเพลงใต้ดินที่เราเคยทำอยู่แต่ก่อนเพราะว่าครูเนี่ยจะชื่นชมผลงาน คือติดตามผลงานดูดูผลงานของผมแล้วกันนะฮะ
ฮะ
อ่า
ดูผลงานผมตั้งแต่สมัยที่ผมยังยังยังทำเพลงใต้ดินยังไม่มีค่ายเลย
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ปัจจุบันนี้ก็คือสังกัดของ Topline Diamond นะคะ
ท็อปไลน์ ใช่ครับ
อืม
แล้วสังกัดเนี่ยเป็นนักร้องหรือว่าควบคู่ทั้งงานเบื้องหลังด้วย
อืมตอนนี้เป็นนักร้องแล้วก็งานเบื้องหลังคือก็หนักพอๆกันเลยเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วท็อปไลน์เนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ มองมองคนที่มีฝีมือในในบริษัทก่อนคือถ้าเกิดว่าคนที่มีฝีมือในบริษัทสามารถที่จะพัฒนากันไปเองได้เนี่ย
อ๋อ
อ่าฮะ
ก็จะใช้ใช้คนของเราเองพัฒนาคนของเราเอง
อืม
อืม
ครับ
อืม
ก็ค่อนข้างจะจะหนักนิดหนึ่งเพราะเป็นช่วงฤดูกาลที่ที่กำลังจะแต่ละคนก็กำลังจะออกอัลบั้มใหม่กัน
ครับ
ก็ค่อนข้างจะงานหนัก
เออ
อ่า
นิดนึง
ค่ะ
โจทย์ในการทำเพลงของคนอื่นเนี่ยมันยากง่ายกว่าการทำเพลงของเราเองยังไงบ้าง
อันนี้ยากอย่างเช่นเพลงผู้หญิงเนี่ยครับ
อ๋อเพิ่งเราไม่ถนัด
ค่อนข้างยาก
ของแม่นกน้อย
ซึ่งไม่ไม่ถนัดเลยตอนนี้ก็คือมีของของที่ปล่อยไปแล้วนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เอาแบบ ของคุณบัวผัน
อ่า
ซึ่งซึ่ง โจทย์ยากที่สุดก็คือของคุณคุณบัวผันเพราะคุณบัวผันจะไม่เคยมีเพลงเป็นของตัวเองเลยแล้วมันเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของเขาแล้วคุณบัวผันเนี่ยเขาจะมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะมากนะครับ
อืม ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วการทำเพลงอัลบั้มแรกในชีวิตของเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ที่จะที่จะเครียดเหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่ก็ทำออกมาแล้วได้ได้ได้กระแสตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดี
อืม อืม
ตอนนี้แต่ว่ากำลังจะเตรียมถ่ายทำ เอ็ม วี อยู่แต่ว่าเราปล่อยเป็นเป็นเพลง
ค่ะ
ตามสถานีวิทยุก่อนชื่อเพลงเจ็บแต่เก็บอาการครับ
ครับ อ
อืม
นี่ของคุณบัวผัน
ืม ครับเห็น
ค่ะ
นะฮะ
ว่าล่าสุดซิงเกิลล่าสุดของคุณเพชรเองมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับคุณบัวผัน
อันนี้แหละครับ อือหือ
featuring
ด้วย
ใช่ครับอันนี้คืออัญเชิญคุณบัวผันมา
อ่า
อ๋อต้องอัญเชิญเลยเหรอ
เขาเป็นเจ้าแม่ลำซิ่ง
เขาฮอตมากเลยนะ
เออ
ครับก็เป็นเพลงคารมชื่อเดียวกับอัลบั้มใหม่ใช่ครับก็คือ
ชื่อคารมอืม
featuring กับคุณบัวผัน
ฮะ
ซึ่งซึ่ง จะเป็นอัลบั้มสองเนี่ยจะออกแนวแนวสไตล์ rock and roll
อืม
มากขึ้นแล้วก็ผสมผสานกับความเป็นหมอลำซิ่งของคุณบัวผัน
เอามาผสมกันยังไงอะฮะ
ก็ คือพยายามทำความเป็นร็อก
ฮะ
ให้ไปกันได้กับหมอลำ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับนี่คือเป็นนวัตกรรมใหม่ของของการทำเพลงแต่ว่า
อืม
เอ่อไม่อยากให้ทุกคนมองว่ามันมันเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงแต่ว่าอยากให้ทุกคนมองว่าเออ ถ้าถ้าเราพยายามทำ
อืม
แล้วแล้วเราช่วยกันพยายามฟังลองดู
อ่า
แล้วพยายามพยายามนึกภาพว่าการเปลี่ยนแปลงของของของ การบริโภคเพลงสมัยเนี้ยมันมันเริ่มเปลี่ยนค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะ
ฮะ อืม
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคนที่ฟังลูกทุ่งเนี่ย
อืม
ทุกคนน่ะชอบลูกทุ่งมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดแล้วล่ะผมเองก็เหมือนกันสมัย
ค่ะ
อืม
นั้นที่ ที่ที่เรียนหนังสืออยู่นะครับพอสาวๆเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยก็จะไปไปเบาเสียงลงเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
กลัวกลัวไม่แมนไง
เออ
อ๋
กลัวไม่กลัวแบบ
กลัวเชยอะไรอย่าง
อ
กลัวแบบ
เงี้ยเหรอ
โอเชย
เขาว่าเชยอะไรอย่างเงี้ยแ
อ่า
อืม
ต่นั่นคือโจทย์อย่างหนึ่งที่ทำให้อยากจะให้ลูกทุ่งอยากจะให้วัยรุ่นสมัยเนี้ยฟังลูกทุ่งอย่างอย่างเปิดเต็มวอลลุ่มเลย
อ่า อ่
ให้เขามีความมี
อืม
า
ความภูมิใจว่าเฮ้ย เราฟังลูก
ยืดอกนะ
อืม
ภูมิใจนะคะแต่งเอง
คิดว่ากลุ่มคนที่เป็นแฟนเพลงของคุณเพชรสหรัฐเนี่ยคือกลุ่มไหนฮะ
เออผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มกลุ่มตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็เป็นเป็นเป็นถึงวัยทำงาน
อืม
อันนี้อันนี้จะเป็นกลุ่มสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ที่เริ่มเริ่มเรียนรู้เรื่องความรักเริ่มอกหักเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะเพลงค่อนข้างจะมาในแนวแนวเศร้า
อืม
ครับแต่ว่าในอัลบั้มสองเนี่ยก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นตรงที่ว่า
อืม
มันจะมีความสนุกสนานความความเป็นร็อกขึ้นมาค่อนข้างสูงเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานจะเป็นคนชอบชอบเพลงเพลงเพลงร็อกมาก
กดดันมะเพราะว่าชุดแรกนี่ทำไว้อย่างดีเยี่ยมสุดๆไปเลย
ใช่
อืมถามว่ากดดันไหมจริงๆแล้วทำงานที่ที่ท็อปไลน์เนี่ย ไม่มีอะไรที่ที่ที่กดดันเพราะว่าเอ่อท็อปไลน์เนี่ยถ้าเป็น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 พ่อเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็จะเหมือน พ่อแม่ที่ไม่ค่อยบังคับลูกเท่าไหร่
ให้อิสระอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือใช่ไม่ใช่ว่าโอเคพ่อพ่อเป็นหมอพ่อเป็นเป็นครูลูกต้องเป็นหมอลูกต้องเป็นครูไปเรียนหมอเรียนครูจะไม่ใช่อันนี้คือคุณ
อืม อืม
เปิดกว้างมากขึ้นครับคือทำไปเลยแต่ว่า
อืม
ครับ
ผมคิดว่าอีกไม่นานก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในในในความเป็นท็อปไลน์มากขึ้นคนอาจจะมองว่าท็อปไลน์เป็น สถานีเป็นบริษัท เทปที่ลูกทุ่งหมอลำ
ค่ายเทป
อืม
แต่
อืม
นับจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะ
ไม่ไม่ไม่
จะ
มีมิติใหม่ๆ
ไม่ใช่ใช่
มีความหลากหลายมาก
เข้ามา
เป็นความหลาก
ยิ่งขึ้น
อืม
หลายมากขึ้นไม่จะเป็นของพี่ไหมไทยเองแม้กระทั่งคุณแม่นกน้อยเองซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เออมีอะไรใส่เข้าไปสีสันให้คุณแม่ไหมคะ
ก็จะ ก็คิดดูสไตล์เพลงผมแล้วแล้วผมเขียนให้คุณแม่นกน้อยผมก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่น่าติดตามมากเลย
ไม่ธรรมดาแน่ๆ
ไม่ธรรมดาแน่
เออ
นี่นะครับต้องติดตามกันตอน
นะคะ
ๆครับ
ต่อไปแน่ๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวความเคลื่อนไหวของค่ายค่ายนี้และนี่ก็คือบุคคลมนุษย์
ค่ะ
ครับ
ทำงานคนหนึ่งครับที่เป็นกงจักรสำคัญของค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ณวันนี้ณปัจจุบันนี้เขาคือเลือดใหม่ที่น่าติดตามครับเพชรสหรัฐขอบคุณมากๆครับเพชรคร
ขอบคุณครับครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
ครับขอบคุณ
วันนี้
ะ
ครับ
หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับติดตามรายการนี้ได้ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับวันจันทร์นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการแต่ว่าเรายังคงทำงานกันตามปกติเช่นเคยครับ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาข่าวลูกทุ่งวันนี้เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ